สวัสดีครับ ผมเจ้าชายนะครับ วันนี้ประเด็น ที่จะมาพูดวันนี้ ก็คือ ปิดหน้าต่างแป๊บ เดี๋ยวมีเสียงรบกวน แป๊บหนึ่งนะ ครับ ก็ที่เราจะมาพูดวันนี้นะครับ ประเด็นในวันนี้ก็ เป็นประเด็นดราม่าที่ทุกคนน่าจะรู้กันนะครับผม ก็ เรื่องการสอน แฮก damage นั่นเองครับ มีคนบอกว่า เฮ้ย แฮก damage นี่มันแพร่ระบาดแล้วหรือยังวะ แล้วถ้ามันระบาดนี่เกมจะอยู่ได้เปล่า เกมจะล่มไหมอะไรอย่างนี้ครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับ เรื่องนี้นะครับ ก็ ใครที่ยังไม่รู้อยู่นะว่าโปร damage เนี่ยมัน คืออะไร แล้วแฮก damage เนี่ยมัน ทำยังไง เดี๋ยวผมจะให้ดู นะครับ นี่ครับ มันจะมีคนพวกนี้ครับ นี่เลยครับ รับสอนแฮก damage นะครับ 30M นี่ครับ แต่ก่อนนี่มันเยอะอยู่นะครับเนี่ย นี่ไงครับ สอนแฮก damage 20M นะครับ นี่ครับ สอนโปร damage ก็มีคน ตอนแรกคนเขาโพสเยอะอยู่นะครับเนี่ยในกลุ่มเนี่ย สร้างกลุ่มมันเยอะมากเลย บางคนก็หลัก 100M เลยครับ ก็จะมีคนที่ เกรียนแล้วก็ไม่เกรียนนะครับ ในการสอนเนี่ย แล้วก็ จากที่ผมรู้ๆมาคือมันจะมีโปรแท้กับโปร ไม่แท้ครับ โปรปลอมนั่นเอง บางเจ้านะครับก็จะสอนเป็นการโปรนะครับ คือการโปรนี่แค่หลอกตานะครับ ส่วน ถ้าบางคนนะครับ จะสอนเป็นแบบแฮ็กครับ อันนี้คือของแท้ 100% ครับ ก็คือการแฮ็ก เลเวลของธาตุ skill นั่นเองครับ ส่วนคนที่โปรนะครับ ก็แค่หลอกตาครับ ในประเด็นนี้ครับมีคนดราม่าเยอะมากเลยครับว่า เฮ้ยตีครั้งเดียวตายอะไรเงี้ย แล้วเกมจะไม่ล่มเหรอ ของตก M ตกช่วงนี้ M ตกจนเหลือ M ละ1 บาทแล้ว เดี๋ยวก็ลดลงเป็น M ละ 0.6 อะไรเงี้ย ก็ ในความคิดของผมนะครับ ผมว่ามันไม่ล่มหรอก เกมเนี่ย ผมว่า ถ้าเรื่องมันดังมากๆนะครับ GM เขาคงจะจัดการแหละครับ ก็ ถ้ามีแบบมันระบาดนะครับ ผมว่า GM เขาคงไม่อยู่เฉยหรอกครับ เขาคงจะสั่งแบนนะครับ พวกที่โปร damage นะครับ แฮก damage อาจจะฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในทีเดียวเลยก็ได้นะครับ อ๋อ แล้วก็มีข่าวมาอีกกระแสหนึ่งนะครับ ก็คือ เขาบอกว่าใครที่โปร damage นะครับ จะโดนแบนถาวรนะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อาจจะเป็นข่าวจริงหรือข่าวปลอมก็ได้นะครับ แต่ว่า เรื่องเกมล่มเซิร์ฟล่มนะครับ ก็อย่าไปซีเรียสนะครับ มันไม่ล่มหรอกครับ แล้วก็ใครที่จะให้เขาสอนนะครับ ก็ ดูดีๆก่อนนะครับ เผื่อเขา เกรียนไงครับ ไปให้เขาสอนให้เขาเกรียนนะครับ ก็เสียเงินเปล่าเลยนะครับ หรือบางคนก็ไม่เกรียนครับ แต่สอนโปรปลอมนะครับ แบบทำของจริงไม่ได้แล้วเอาของปลอมมาให้เรานะครับ ก็ นั่นแหละครับ บางคนอาจจะทำโปรจริงครับ แต่ว่า ทำไม่เนียนก็โดนแบนไปครับ ก็เสียเงินฟรีแล้วก็เสียเมลด้วยนะครับ ใครที่จะทำก็คิดดีๆก่อนนะครับ ก่อนที่จะทำแล้วก็ ไปให้เขาสอนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ มาพูดเรื่องนี้นะครับผม ใครคิดยังไงนะครับ ก็คอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับ เผื่อ มีความคิดอื่นๆนะครับ ผมจะได้เอาไปแชร์ต่อด้วย ว่าโปร damage เนี่ยมัน ยังไงมันจะทำให้เกมเสื่อมเสียอะไรหรือเปล่า นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย